สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะมารีวิวรถก่อนส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Grand Filano โฉมล่าสุดสีฟ้านะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าขอบคุณพี่ชายทางกรุงเทพมหานครนะครับ ตัวนี้ส่งเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับ ลูกค้าซื้อเป็นเงินสดนะครับ ราคา 66,000 กับอีก 900 บาท รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพามาดูว่าก่อนส่งมอบเนี่ยรถช่างกิจสวยหรือไม่สวยนะครับ คันนี้ทำการลงทะเบียนการรับประกัน 5 ปี 50,000 กิโลเป็นที่เรียบร้อยนะครับพรบคุ้มครองเรียบร้อยนะครับ ช่างกิจจะทำการจัดส่งให้ทางไปรษณีย์นะครับ ตัวนี้การจัดส่งทางไปรษณีย์นั้นจะมีข้อดีอยู่ก็คือจะมีการรับประกันความเสียหายให้นะเพื่อนๆ ถ้ารถเรามีรอยนะครับเสียหายจากการขนส่งตัวนี้เราก็สามารถเคลมกับทางไปรษณีย์ได้เลยนะครับ ตัวนี้เขามีวงเงินอยู่ที่ชิ้นละไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน Grand Filano ตัวนี้จะมีอะไรที่สวยงามบ้างนะครับ คันนี้เป็นโฉมล่าสุดของ Grand Filano นะ เป็นตัว standard สีฟ้านะครับ สีฟ้าสวยมากเป็นฟ้าอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ ตัว เบาะของเขาจะเป็นสีดำนะครับช่างกิจบอกอีกนิดนึงใครที่สนใจนะ ใครที่ตามหา Grand Filano อยู่ตอนนี้รถมีการขาดตลาดนะ แต่ใครที่อยากได้นะ สอบถามช่างกิจได้นะครับ ตัวนี้ยังพอมีรถนะครับ ทั้งตัวรุ่นท็อปและรุ่น standard นะ ใครที่อยากได้นะด่วนๆช่างกิจสามารถส่งให้ได้เลยนะครับ ซื้อเป็นราคาเงินสดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับ Grand Filano นะครับ ตัวท็อปก็มีตัว ABS นะครับ ตัว standard ก็มีอยู่ อยากได้สีไหนลองสอบถาม add ไลน์ช่างกิจแล้วก็สอบถามอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะให้คำตอบว่ามีหรือไม่มีนะครับ คันนี้ เป็นสีฟ้าสวยงามมากนะเพื่อนๆ ด้านข้างเขาก็จะเป็นสีฟ้าตัวนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของเทคโนโลยีในเรื่องของออปชั่นของเขานั้นต้องบอกว่ามาเต็มมากนะเพื่อนๆสำหรับ Grand Filano โฉมล่าสุดนะ นับไปตั้งแต่เจ้าตัวเครื่องยนต์นะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 125 ซีซีเป็นเครื่องไฮบริดนะครับ ผสมผสานการทำงานระหว่างระบบไฟฟ้ากับตัวระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ช่วยในการออกตัวนะทำให้การออกตัวที่นิ่มนวลและรวดเร็วนะครับ และก็เครื่องยนต์ตัวนี้ยังเป็นเครื่องเจ้าตัว Smart Motor Generator นะครับ จะไม่มีเจ้าตัวไดสตาร์ทนะ จะใช้ตัวขดลวดแม่เหล็กช่วยในการเหนี่ยวนำเพลาข้อเหวี่ยงในการสตาร์ทเครื่องนะครับ เขาจะทำงาน 2 อย่างเลยก็คือ 1 ผลิตกระแสไฟและก็ 2 ช่วยในการสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ ข้อดีก็คือจะสตาร์ทเครื่องได้รวดเร็ว และก็จะให้ความเงียบในการสตาร์ทเครื่องเราจะไม่ได้ยินเสียงไดสตาร์ทเลยนะครับ เพราะเขาไม่มีไดสตาร์ทเนาะ ตัวระบบต่อมาที่ได้รับการดีไซน์ใหม่รอบคันก็คือเจ้าตัวระบบไฟของเขานะเพื่อนๆตัวไฟหน้า เป็น LED นะครับ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยวทั้งหมดเป็น LED นะครับ ได้รับการดีไซน์แบบใหม่นะครับ เป็นทรงหยดน้ำนะ สังเกตได้ว่าตัวไฟหรี่เขาจะเป็นทรงหยดน้ำยาวแบบนี้นะครับ ถ้าเราเปิดกุญแจก็จะติดขึ้นมาเลย เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันก่อน เดี๋ยวค่อยจะให้ดูตัวระบบไฟนะครับ ไฟท้ายของเขาก็เป็น LED นะครับ ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว เป็น LED รอบคันทั้งหมดเลยนะครับสำหรับ Grand Filano ตัวโฉมล่าสุดนะ คันนี้เป็นตัว standard เป็นตัว standard จะมีราคาอยู่ที่ 66,000 กับอีก 900 บาทนะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะ แต่ถ้าเป็นตัวท็อป ตัวนั้นจะมีราคาอยู่ที่ 71,000 กับอีก 500 บาทนะครับ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตเหมือนกันนะครับ แต่ความแตกต่างของเขาในรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปกับรุ่น standard ก็จะมีหลักๆ ก็คือ 1 เลยคือระบบ ABS นะ ที่ในตัว standard ไม่มีนะครับ 2 ระบบกุญแจ Key Smart System นะ ซึ่งอยู่ในตัว standard ไม่มี แต่จะมีอยู่ในตัวท็อปนะ แต่ระบบทุกอย่างรอบคัน ระบบเครื่องตัวถังมิติตัวรถต่างๆ เหมือนกันทุกอย่างนะเพื่อนจะแตกต่างกันอยู่ที่ออปชั่นตัวกุญแจ Key Smart กับตัว ABS นะครับ เดี๋ยวมาดูกันคันนี้เป็นกุญแจธรรมดาจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้กุญแจจะมีให้ทั้งหมด 2 ดอกนะครับ เป็น กุญแจแบบดอกเสียบแบบนี้นะ สามารถ เปิดเบาะเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ในตำแหน่งเดียวนะครับ ล็อกเครื่องล็อกคอ เปิดสวิตช์อยู่ในตำแหน่งนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มเติมนะครับ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือว่าจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ เราเบียดมาตำแหน่ง off จากตำแหน่ง off เบียดมา open 1ล็อกตัวนี้จะเป็นตำแหน่งเปิดเบาะแล้วก็เปิดเติมน้ำมันนะครับ เราบิดมาทางด้านขวามือ ตำแหน่งนี้ไฟหน้าจอโชว์ขึ้นเป็นตำแหน่งสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะล็อกด้านนอกเราก็สามารถล็อกกดตัวม่านชัตเตอร์ตัวนี้ล็อกภายนอกอีกล็อกหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวระบบกุญแจของเขานะครับ การเติมน้ำมันตัวนี้ก็สะดวกนะครับ ด้านซ้ายมือของคนขับตัวนี้ก็สามารถเติมน้ำมันได้เลย เราไม่ต้องเปิดเบาะนะครับ ความพิเศษของเขาใน Grand Filano ตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับตัวระบบ Y Connect ได้นะครับ สามารถดูฟังก์ชันต่างๆ ผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อเราเชื่อมต่อกันนะทั้งหมด 9 ฟังก์ชัน แล้วก็สามารถเช็คตำแหน่งจุดจอดล่าสุดของเขาได้นะครับสำหรับ Grand Filano นะ ตัวหน้าจอของเขาตัวนี้ก็ได้รับการออกแบบใหม่นะเพื่อนๆ ตัวนี้ด้านบนจะเป็นจอ ดิจิตอลนะ ตัวนี้จะแสดงถึงความเร็วแล้วก็แสดงถึงตำแหน่งสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับตัว Y Connect นะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นจอสี TFT นะครับ ตัวนี้จะบ่งบอกข้อมูลในเรื่องของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเวลา จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับช่างเกียรติตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือ 12.21 ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านซ้ายมือจะเป็น ตำแหน่งบอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับด้านขวามือตำแหน่งบอกวัดรอบนะครับตัวที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือคำว่า ODO ตัวนี้จะเป็นกิโลสะสมนะครับรถที่ช่างเกตส่งให้เป็นรถใหม่ 100% นะครับสังเกตได้ว่าตัว กิโลยังเป็นศูนย์อยู่แบบนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้เราสามารถกดเพื่อจะเลื่อนเข้าไปดู ทิปต่างๆได้นะครับว่า1กิโลเราวิ่งมาใช้น้ำมันกี่ลิตรหรือว่า100กิโลเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับปริมาณแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้หรือจะใช้เป็นหน้าจอปกติก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับตัวสัญญาณไฟนะครับตัวนี้ เวลาเราเปิดสวิตช์เครื่องนะครับเราจะเห็นสัญญาณไฟที่โชว์ขึ้นแล้วดับไปนะครับตัวนี้คือการทำงานปกติของรถแต่ถ้าไฟที่เราเห็นโชว์ขึ้นประจำแต่วันใดวันหนึ่งแล้วเราเปิดขึ้นแล้วมันค้างนั่นหมายถึงว่ารถมีความผิดปกตินะครับให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการเพื่อเช็คระบบต่างๆนะครับว่ามีปัญหาอยู่จุดไหนนะนี่คือตัวหน้าจอของเขานะครับ ฝั่งทางด้านขวามือตัวนี้จะเป็นสวิตช์ ฟังก์ชัน Stop and Start System นะครับตัวนี้เราจะเปิดหรือปิดการทำงานก็ได้นะการทำงานของเขาจะทำงานอยู่ทั้งหมด2เวอร์ชันนะครับก็คือเราหยุดรถในสภาวะปกติ 1.5 วิรถจะดับให้อัตโนมัตินะครับเมื่อเราเบรกคันเร่งรถก็จะสตาร์ทให้อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้า รถมีการเคลื่อนไปด้านหน้าอย่างช้าหรืออยู่ในสภาวะรถติดนะตัวนี้เขาจะมีการคำนวณในการดับเครื่องนะครับถ้ารถเราหยุดนิ่งประมาณ5วินาทีขึ้นไปรถถึงจะดับให้อัตโนมัตินะครับนี่คือการทำงานของระบบตัว Stop and Start System นะครับเขาจะทำงานอยู่ทั้งหมด2เวอร์ชันอย่างที่ช่างกิจพูดมานะครับด้านล่างก็เป็นตัว ปุ่ม Start นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นไฟสูงไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณแตรปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ ช่างกิจถอดตัวกระจกเหมือนเดิมนะเหมือนที่เคยทำนะครับถอดตัวกระจกแพ็คใส่ใต้เบาะให้ลูกค้านะครับเพื่อจะสะดวกในการขนส่งนะเดี๋ยวมาดูใต้เบาะว่าจะมีอะไรให้บ้างนะครับ ใต้เบาะจะมีที่ใส่ไปนะจะมีหมวกกันน็อกซึ่งเป็นหมวกกันน็อกแบบเต็มใบนะครับของทางยามาฮ่าสีน้ำเงินแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตให้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวกระจก ช่างกิจถอดออกใส่ใต้เบาะให้นะครับเพื่อสะดวกในการขนส่งนะแล้วก็จะมีตัวเอกสารใส่ไปใต้เบาะอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ น้ำมันนะครับช่างกิจเติมให้อยู่ที่500 ซีซีนะครับพอได้สตาร์ทเครื่องนะไม่ได้เติมให้เต็มถังนะเพราะว่าในการขนส่งอาจจะมีปัญหาได้นะครับทางไปรษณีย์เขาไม่ให้มีน้ำมันในรถนะครับให้มีน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับตัวนี้ต้องทำความเข้าใจกับลูกค้านะครับคันนี้ ส่งให้พี่ชายทางกรุงเทพมหานครนะครับเขตบางกะปินะครับกรุงเทพมหานครต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ชายที่ ติดตามจากทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ไว้ใจเชื่อใจให้ช่างกิจทำการจัดส่งรถให้นะครับ คันนี้ก็เป็น Grand Filano ตัว Standard นะครับ มีราคาอยู่ที่ 66,900 รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากให้ช่างกิจ จัดส่งรถให้หารถรุ่นไหนอยู่นะครับ หรือว่าเป็น Grand Filano ตัวท็อปตัว Standard ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ สามารถติดต่อสอบถาม add ไลน์สอบถามช่างกิจได้ว่ามีไหมสีไหนสีไหนนะครับ เดี๋ยวช่างกิจจะให้คำตอบนะ ใครที่หารถไม่ได้นะ ทักหาช่างกิจเลย ตอนนี้มีรถอยู่ในโกดังอยู่ในสต็อกอยู่นะครับสำหรับ Grand Filano โฉมล่าสุด 2023 นะครับ เอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ